สวัสดีครับทุกคนผม Aulto นะครับ วันนี้ก็จะพามาทัวร์โรงเรียนโรงเรียนของเราเอง นี่อยู่ข้างหลังเลย เป็น เรียกว่าโคเซนก็ได้นะ เป็นโคเซนที่ญี่ปุ่นละกัน ป่ะเดี๋ยวพาเดินทัวร์ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่ามีเด็กเรียนเยอะมาก เป็นโรงเรียนรัฐบาล เป็นโรงเรียนวิศวะนะ ไปอันดับแรกเดี๋ยวพาไป ดูแผนที่ก่อนว่า layout ของโรงเรียนเป็นไงบ้าง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนแนวใหม่ในการถ่ายคลิปดู เดี๋ยวจะลองถ่ายเป็นคลิปยาวดูบ้าง นี่เลย อันนี้ที่ได้อยู่ก็คือตรงนี้นะ เป็นทางเข้า เป็นทางเข้าหลักของโรงเรียน ตรงนี้ก็จะเป็นสนาม ตรงนี้ก็จะเป็นตึกเรียนหลัก ก็คือปีหนึ่งถึงปีสามโคเซมีห้าปีนะ อืม แล้วก็เป็นสนามเตะบอล แล้วก็เป็นสนามตีเบสบอล แล้วก็มี ที่ตีเทนนิสนะ เป็น tennis court ตรงนี้ แล้วก็ส่วนข้างหลังก็คือเป็นหอ หอพักก็คืออยู่ข้างหลังหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสมุด เดี๋ยวเราจะพาเดินจากตรงนี้ มาตรงที่เป็นสนามเทนนิสอะไรเงี้ย แล้วก็พาเดินวนไปข้างหลังตรงหอ แล้วก็พาเดินวนมา ก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้นะ อ่ะเริ่มดูกัน อันดับแรกก็คือเด็กที่ปั่นจักรยานมาก็คือเขาก็จะมีที่จอดจักรยานนะ ก็คือ คนญี่ปุ่นปั่นจักรยานเยอะมากก็คือแบบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นคือที่จอดจักรยานหมดเลยเห็นไหม ที่เห็นก็คือแบบตรงเนี้ยข้างหน้าก็คือข้างหน้าโรงเรียนเลยก็คือเป็นที่จอดจักรยานยาวเลย สองฝั่ง จักรยานน่าจะแบบห้าร้อยคันได้นะที่แค่ตรงเนี้ยจริงๆคือมีที่จอดจักรยานหลายที่นะ อืมอันนี้เป็นที่จอดจักรยานหลักของนักเรียนแหละ แล้วก็ส่วนครูก็ส่วนใหญ่ก็จะขับรถมานะก็คือจะเป็นที่จอดอยู่ข้างหน้านี้เลย มีที่จอดตรงนี้ แล้วก็พอเดินเข้ามาก็ ข้างหน้าที่เห็นข้างหน้าตรงนี้ก็คือจะเป็น ตึกของสาขาคอมพิวเตอร์นะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นตึกหลักที่เราบอกตอนแรกเป็นตึกใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหลังนึงก็จะเป็นห้องสมุด เดี๋ยวพาเดินวนจากตรงนี้ไปก่อน แล้วก็วนอ้อมนู่นแล้วก็มาตรงนี้ เป็นการเหมือนมาเดินเล่นด้วยกันนะ มาเดินเล่น รอบโรงเรียนด้วยกัน ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะ อากาศแบบดูต้นไม้ข้างหลังดีคือไม่มีใบไม้แล้ว คืออากาศเย็นเย็นเลยแหละ อากาศเริ่มเย็นแล้วมือคือแบบ ถ้าไม่ได้ถ่ายนี่ก็คือต้องใส่ถุงมือด้วยนะ เพราะว่ามือเวลาลมพัดก็คือ เย็นมาก แบบเย็นเลยแหละแบบ เวลาแบบลมพัดอะไรเงี้ย แล้วก็แนวเรียนก็จะมี ที่ดับเพลิงนะ ก็จะมีเป็นจุดต่างๆของในโรงเรียนเลย เหมือนเป็นกฎหมายนะที่แบบว่า สมมุติว่าต้องการที่แบบว่าจะทำอะไร ในตรงเนี้ยก็คือแบบจะมีพวกที่ดับเพลิงอะไรตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลย แล้วก็ ที่เห็นตรงข้างๆเนี่ยนะก็จะเป็น เป็นตึกของวิศวะคอมพิวเตอร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นแบบเป็นสาขาหนึ่งก็คือเป็นสาขาแบบคือที่นี่มันจะมีสี่สาขาก็คือจะเป็นสาขาอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์แล้วก็เป็นโยธาแล้วก็เป็นอ่า เป็นเครื่องกลนะก็คือมีสี่สาขา แต่ว่าที่อยากให้ดูก็คือเนี่ยตรงข้างหน้าตึกตรงนี้เป็นบันไดใช่ไหมตรงนี้ก็คือเป็น ที่สำหรับ คนพิการนะ ก็คือตึกที่ญี่ปุ่นก็คือออกแบบมาก็คือแบบให้ใช้ได้ทุกคนจริงๆนะแบบใช้ได้แบบใช้ได้จริงๆอะ รถบัสก็มีนะแบบสมมติว่าต้องการจะขึ้นบัสอย่างเงี้ยก็จะมีคนขับก็จะเอาที่ลาดเพื่อให้เก้าอี้อ่ะอ่ารถรถที่เป็นเก้าอี้อ่ะแบบขึ้นได้อะไรเงี้ย ถือว่าดีเลย ข้างๆตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่เก็บของของภารโรงนะแบบเป็นเครื่องตัดหญ้าอะไรเงี้ย ของภารโรงเขาก็จะคือจะเก็บตรงนี้ ก็จะอยู่แบบตรงฝั่งตรงนี้เลย สวยนะตึกตรงนี้คือมีลิฟต์นะเห็นห้าชั้นงี้ จะขึ้นบันไดก็ได้แล้วก็จะขึ้นลิฟต์ก็ได้ ไม่ได้ มีปัญหาอะไรกับการขึ้นเดินขึ้น ชั้นห้านะมีห้าชั้น แล้วก็ ที่เห็นตรงเนี่ย ที่เป็นบ้านเล็กๆอะไรเงี้ยก็คือเป็น ชมรมนะ จะเป็นชมรมต่างๆตอนเย็นนี่ก็จะมีคนมาเล่นแบบทรัมเป็ตอะไรเงี้ยมาเล่นตรงนี้อันนี้ก็เป็นชมรมดนตรีนะเป็นห้องชมรมดนตรีคือแต่ละชมรมก็จะมีแบบว่าเป็นบ้านของตัวเองนะตรงนี้ก็เป็นชมรมดนตรีตรงนู้นก็เป็นวงประสานเสียงเป็นเหมือนแบบ ดุริยางค์ไหม ตรงฝั่งริมนู้นก็เป็นเคนโดนะที่แบบฟันดาบของญี่ปุ่น ตรงนี้ก็ กำลังก่อสร้างกันอยู่ อืม มีกำลังก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวพาเดินไปตรงนู้นต่อ ที่กำลังจะมุ่งหน้าไปก็คือเป็นคอร์ตเทนนิสนะ คอร์ตเทนนิสก็เป็น ก็จะเป็นเหมือนว่าที่ออกกำลังกายมากกว่าที่ออกกำลังกายก็มีหลายอย่างนะก็เป็นสนามเบสบอลสนามเทนนิสแล้วก็เป็น เป็นยิมข้างในยิมก็จะเป็นแบบเล่นกีฬาในร่มได้ก็จะเป็นพวกแบบตีแบดมินตันอะไรเงี้ยจะมีอยู่สามโรงเลยนะข้างในก็มียิมด้วย ข้างในก็จะมียิมอยู่ชั้นสองอะไรเงี้ย ตรงนี้ที่เห็นก็คือเป็นยิม ยิมก็คือจะมีอยู่สองที่นะ ข้างในก็จะเป็นพื้นไม้ ใช้สำหรับเล่นกีฬาในร่มได้ เดี๋ยว ตอนนี้น่าจะไม่มีคนใช้อยู่นะแต่น่าจะเข้าไม่ได้ ข้างในก็จะประมาณนั้นนะ ก็คือตอนหน้าหนาวก็คือหิมะตกใช่ไหมเวลาเรียนวิชาพละก็คือจะเล่นข้างใน พวก ปิงปองแบดเทนนิสแบดอ่าไม่ใช่เทนนิสนี่ ต้องเรียกว่าเอ่อแบดมินตัน ข้างในเล่นข้างในอะไรประมาณเนี้ย ส่วนตอนที่ยังเล่นข้างนอกได้ก็คือตอนที่ยังเป็นหน้าร้อนอะไรเงี้ยที่เป็นกีฬาในข้างนอกก็คือ มีสนามเป็นสนามกว้างอะกว้างแบบกว้างเลยเป็นสนามดินนะใช้เตะบอลแล้วก็ ใช้วิ่งมีลู่วิ่งด้วยนะ อืม ที่เห็นไกลๆตรงนั้นก็จะเป็นเทนนิสเป็นคอร์ตเทนนิสนะมีสี่คอร์ต ใหญ่มากอ๋อไม่ใช่สี่ห้าคอร์ตเลยนะ ดูดิ โล่งมาก แล้วก็กว้างมากเลยนะใช้ได้จริง ตรงนี้ก็จะเป็นยิมอีกที่หนึ่งก็คือยิมจะมียิมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ ไอ้ยิมตรงเนี้ยก็คือจะมีไอ้อันนี้ด้วยนะที่แบบว่าเป็น เป็นแบบ ปีนผาเป็นปีนผาจำลองอะตรงนี้ก็มีนะมีตรงในนี้นะชั้นอยู่ชั้นสอง ก็คือคนที่อยากใช้ก็คือมาลงทะเบียนแล้วก็ใช้ได้ตลอดเลยนะตอนเลิกเรียนอะไรประมาณเนี้ย อืม เป็นโคเซนที่เดียวในญี่ปุ่นเลยนะที่เนี่ยที่นากาโนะก็คือมีปีนผาในโรงเรียน <laughs> มีผาให้ปีนเล่นในโรงเรียนอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวพาเดินไปดูตรง เทนนิสคอร์ตดีกว่า ตรงเทนนิสคอร์ตก็ นี่ก็เป็นวิชามันเป็นให้เลือกนะตอนวิชาพละว่าจะเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้ก็เลือก เล่นเทนนิสไปก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ว่าก็สนุกเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าไม่เล่นเทนนิสก็เป็นฟุตบอลหรือไม่ก็เป็นซอฟต์บอลอะไรเงี้ย นี่คอร์ตเทนนิส เป็นคอร์ตแบบดีๆเลยนะ เป็นคอร์ตแบบดีๆแหละ ตอนเช้าแบบเช้าจัดๆเลยแบบหกโมงครึ่งอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบ คนที่เล่นชมรมนะ แบบมันจะมีชมรมที่เป็นชมรมเทนนิสเหมือนกันแบบที่เป็นชมรมกีฬา แบบเป็นชมรมเทนนิสอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมาเล่นมาซ้อมกันตรงเนี้ย แล้วเขาเล่นกันจริงจังมากเลยนะแบบตอนเช้าตื่นมาก็คือแบบ เห็นเขาเล่นกันแล้วอ่ะ แบบจริงจังมาก มีห้ามีสี่คอร์ตแล้วก็อีกคอร์ตนึงเป็นห้าคอร์ตก็คือแบบ แบบเล่นได้เต็มที่เลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งนะ ก็จะมีแบบทดสอบ ร่างกายเงี้ยที่จะแบบวิ่งห้าสิบเมตรวิ่งร้อยเมตรก็คือวิ่งใช้ตรงนี้เป็นพื้นแบบ พื้นแบบพื้นวิ่งอ่ะเป็นลู่วิ่งจริงๆอ่ะ แล้วก็ ส่วนตรงริมนู้น ที่เห็นแบบว่าตรงปลายนู้นก็คือจะเป็นที่เล่น เบสบอลนะ ก็ ตรงนี้ก็คือแบบ ตรงเนี้ยคือมันเป็นที่โล่งใช่ไหมเป็นที่โล่งมากของโรงเรียนอ่ะ ก็คือเขาก็ใช้สถานที่ตรงเนี้ยเป็นสถานที่อพยพเหมือนกันคือคือเวลามีภัยพิบัติอ่ะ คนรอบข้างของโรงเรียนเนี่ยก็คือเขาจะมาอพยพที่นี่กันเพราะว่าเป็น ที่โล่งนะอืมเป็นที่สำหรับจะอพยพอพยพได้ ตรงนี้เลย กว้างๆ ตรงนู้นก็เป็นโกนะ ก็คือเวลาเล่นก็คือขยับโกมาแล้วก็มาเล่นอะไรเงี้ย พอไม่ได้เล่นเตะบอลก็ใช้เป็นสถานที่โล่งๆ เก็บเป็นที่โล่งๆได้อะไรเงี้ย อืม ตอนนี้ก็ <laughs> เมฆเยอะมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีเมฆอ่ะ ข้างหลังอ่ะไม่ไกลมากก็จะเห็นเป็นทางชินคันเซ็นเลยนะ ก็คือตอนที่เล่นกีฬาตรงนี้ก็คือจะเห็นชินคันเซ็นวิ่งผ่านอะไรเงี้ย อืม feel ญี่ปุ่นนั่นอะ feel เหมือนโรงเรียนในเมะญี่ปุ่นอะ แบบมีรถไฟผ่านตรงนู้นแล้วก็ ถ้าสมมติว่าเป็น ช่วงใบไม้ผลินะก็จะเป็นซากุระในโรงเรียนอะไรเงี้ยเออก็คือแบบ feel ญี่ปุ่น feel เมะมากเลย เดี๋ยวพาไป เดินดูตรงนู้นต่อ บรรยากาศโรงเรียนก็ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินเริ่มเดินวนไปข้างหลังละ นี่ก็เป็นป้ายบอกนะ ก็คือ มี tennis court ตรงนี้ มี tennis court ก็คือที่เราไปตรงนู้นเมื่อกี้ แล้วก็ เป็นสนามไว้เล่นกีฬา แล้วก็ที่เราจะเดินไปตรงนี้ก็จะเป็น อิเล็กทรอนิกส์นะ เป็นสาขาอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ มันเคยเป็นเมื่อก่อนมันเคยเป็นที่ที่เป็นคอมพิวเตอร์ แต่ว่าตอนนี้ย้ายไปแล้วกำลังก่อสร้าง ตึกที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นตึกสาขาอิเล็กทรอนิกส์นะ ก็คือเป็นสาขา robotic แหละ ก็คือเป็นสาขาที่ Aulto เรียนอยู่ มีสองชั้น เดี๋ยว สักวันหนึ่งเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่า ในห้องเรียนว่าข้างในห้องเรียนมันเป็นยังไง เป็นห้องเรียนข้างในยังเป็นกระดานดำอยู่เลยนะ เดี๋ยวพาไปแวบนิดหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูว่าห้องเรียน ของที่ญี่ปุ่นนะ เป็นยังไง ห้องเรียนก็เหมือนในเมะเลยว่าเป็นโต๊ะไม้แล้วก็ กระดานก็ยังเป็นกระดานดำนะ เดี๋ยวพาไปแวบดูแป๊บหนึ่ง ว่าเป็นยังไง แต่เพื่อนน่าจะอยู่ในห้องนั้นน่าจะไม่ถ่ายอะไรเยอะ นี่ เราเดินเข้ามาก็ประตูอัตโนมัตินะ นี่ข้างในห้องก็ประมาณนี้ ข้างในห้องก็ประมาณนี้นะ <laughs> เพื่อนอยู่เต็มเลย นี่เราให้ดูห้องนี้ ก็คือเป็นกระดานดำข้างหน้านะ แล้วก็ เป็นห้องโต๊ะไม้ แล้วก็มีล็อกเกอร์ข้างหน้านะ คือห้องมันเล็กแล้วก็มีล็อกเกอร์สำหรับแต่ละคนในการเก็บหนังสือเก็บของอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นที่ไทยก็คือทุกคนต้องแบบเก็บใต้เก๊ะใช่ไหม แต่ที่นี่ก็คือมีล็อกเกอร์ให้เลย แบบเก็บของในล็อกเกอร์ได้เลยนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งจะพามาถ่าย รีวิวห้องห้องเรียนว่าเป็นยังไง ที่กำลังเดินไปอยู่ก็จะเป็น นี่ที่บอกตอนแรกเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ ก็เปลี่ยนไปแบบใหม่ละ เดินไปตรงริมนี้ก็จะเป็นของตึก civil นะเป็นสาขา civil แต่ว่าที่เราจะพาไปก็คือไปข้างหน้าเป็นสถานที่ที่เอาไว้ฝึกงานดีกว่าแบบ มันจะมีพวกเครื่องจักรใช่ไหมแบบวิศวะเครื่องกลเงี้ยก็จะมีแบบว่าต้องทำแบบเครื่องจักรอะไรเงี้ยก็คือ จะเป็น ข้างหน้านี้เลย เดี๋ยวพาไปเดินดู ก็คือทางเดินตรงนี้ก็คือที่สังเกตก็คือ บังฝนได้ตลอดทางเลยนะ เดินเชื่อมกันตึกทุกตึกเชื่อมกันก็คือสามารถเดินได้โดยไม่เปียกนะ นี่ให้ดู ข้างในน่าจะมีคนทำอยู่นะ ก็คือจะเป็นเครื่องจักรเห็นไหม ข้างใน แบบจะมีเครื่องจักรอยู่ข้างในอะไรเงี้ย น่าถ่ายเยอะไม่ได้นะเพราะว่าคนน่าจะใช้งานอยู่ แบบเป็นเครื่องจักร เป็นเครื่องกลึงอะไรเงี้ยก็คือฝั่งนู้นก็ทั้งหมดเลยนะ ก็คือเป็นเครื่องกลึงแล้วก็มีที่เชื่อมเลยมีเชื่อมเหล็กเชื่อมแก๊สแล้วก็เชื่อมไฟฟ้าอะไรเงี้ย อืม ค่อนข้างเยอะเลย ก็คือที่นี่ครบเลยนะแบบว่ามีเครื่องกัดเครื่องกลึงอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละเครื่องก็คือจะมีครูคุม แบบเครื่องละคนเลยนะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กอะ แล้วก็ แล้วก็เดินมาถึงหลังโรงเรียนละ หลังโรงเรียนก็ เหมือนที่เคยถ่ายไปนะก็เป็นหอพัก เต็มไปหมดเลย แต่ละหอพักก็จะมีที่จอดจักรยานของตัวเองนะ ก็คือนอกจากที่เด็กตรงนู้นที่มีจอดจักรยานแล้วก็คือ ระหว่างหอพักเนี่ยก็จะมีที่จอดจักรยานอีกจักรยานเยอะมาก เยอะจริงๆทุกคนใช้โต้ก็มีนะโต้มีอันหนึ่ง ไม่สิต้องเป็น มันต้องเรียกอะไรจักรยานอันหนึ่งเหรอจักรยานเครื่องหนึ่ง นั่นแหละมีที่จอดจักรยานตรงเนี้ย แล้วก็ที่เห็นอยู่ ตรงนี้นะ ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย ก็คือจะเป็น เป็นชมรมอีกชมรมนะเป็นชมรมทำหุ่นยนต์ เป็นชมรมทำหุ่นยนต์แบบของโคเซนก็คือทุกปีอ่ะ เอ่อโคเซนระหว่างโคเซนในญี่ปุ่นอ่ะก็จะมีประมาณเจ็ดสิบที่เนาะเขาก็จะทำหุ่นยนต์แล้วก็มาแข่งกัน ในหัวข้อต่างๆแต่ละปีอะไรเงี้ยอืม แล้วก็ที่เห็นตรงหน้านะ ตรงริมนู้นปลายทางก็คือเป็นโรงอาหารของหอนะ หอก็คือมีโรงอาหารเหมือนกัน ก็คือเด็กเยอะเนาะก็คือทุกคนก็คือมากินตรงนี้แหละ อืม ถ้าสังเกตก็คือในโรงเรียนก็คือจะมีตู้ ขายของ แบบตู้กด เอ๊ะ มามาเรียกตู้กดน้ำได้ไหม ตู้ขายน้ำแล้วกัน ก็จะมีตู้ขายน้ำแบบทุกที่เลย เออ ไม่หิวน้ำแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นหอเหมือนกันนะ หอเต็มไปหมดเลย แล้วก็หอหอหอ ก็คือหอเห็นไหม หออยู่ตรงนี้ แล้วดูโรงเรียนดิ ก็คืออยู่ตรงนี้เลย ก็คือแบบ <laughs> เพิ่งตื่นเดินออกมาไปโรงเรียนได้เลย แล้วก็ นี่ เป็นเหมือนจุดปั๊มน้ำมันของ ที่นี่เลยก็คือ ที่เติมยาง ที่เติมยางจักรยาน สำคัญนะที่เติมยางจักรยานนะ เพราะว่าทุกคนใช้จักรยานใช่ไหม ตอนยางแบนก็คือแบบถ้าไม่มีที่ปั๊มก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะ อืม แล้วก็ข้างหน้าหอนะ แต่ละหอก็เดี๋ยวให้ดู ว่า มีอุปกรณ์อะไรที่ที่ไทยไม่น่ามีแน่นอนก็คือ นี่นะเป็นพลั่ว พลั่วตรงนี้นะเต็มหมดเลย แต่พลั่วนี้คือเอาไว้ใช้ตักหิมะโดยเฉพาะนะ เนี่ยดูสิ มีเกล็ดหิมะด้วยเห็นไหม อืม แล้วก็หน้าหอแต่ละหอก็จะมีที่วางร่มของตัวเอง คือที่ญี่ปุ่นนะคือแบบว่าเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีขโมยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่หายบ่อยมากก็คือร่มนะ ร่มหายบ่อยมากไม่รู้เป็นไร โดนขโมยใช่หรืออาจจะหยิบผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่แบบว่าคือที่ญี่ปุ่นอ่ะคือของไม่หายเลยนะ แต่ร่มอ่ะนี่เคยร่มหายอยู่สองสามรอบแหละ แต่ของอย่างอื่นไม่เคยหายเลยแบบวางทิ้งไว้ไม่เคยหายเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นหอเหมือนกันหอเหมือนกันนะหอตั้งแต่นู้นอย่างเนี้ยก็คือเป็นหอไปเลย หอเยอะมากหอแบบหอเยอะหอเยอะมาก เยอะจัดเลย แล้วก็ทางเรียนนะ อันนี้ก็คือเป็นชมรมยิงธนูนะ จะถ่ายให้ดูนิดนึง เห็นไหมข้างในก็จะมีเป้ายิงธนูอยู่ เข้าไปไม่ได้นะ ไม่ใช่สมาชิกชมรม ก็คือตอนนี้เขายิงธนูเขาก็จะใส่ชุดเป็นชุดแบบ traditional เขาเลยนะ แล้วก็ที่เห็นตอนนี้ก็คือ เป็นป้ายขับรถ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะในโรงเรียน อืม แล้วก็ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูโรงอาหารดีกว่า โรงอาหารของโรงเรียนนะ ที่เห็นที่ดูตอนแรกก็คือเป็นโรงอาหารของเด็กหอนะ แต่ว่าเด็กปกติอะถ้าไม่ได้ มีข้าวมากินเองอะหรือว่าเป็นเบนโตะ ก็คือจะมากินที่โรงอาหารแหละ แล้วก็จะมีเหมือนสหกรณ์นะ เดี๋ยวพาไปถ่ายดูนิดนึงแล้วกัน ว่า โรงอาหารเป็นไง แต่ค่อนข้างเล็กนะ โรงอาหารไม่ได้ใหญ่ ค่อนข้างเล็ก เล็กก็เล็กอะ แล้วก็ข้างหน้าก็ตรงนี้ก็เป็นห้องสมุดนะ ก็คือเห็นไหมตึกก็คือมันเชื่อมกันหมดเลย เวลาฝนตกก็คือเดินทั่วได้เลยมันเชื่อมกันหมด ไป เดี๋ยวพาไปดูโรงอาหารนิดนึง โรงอาหารก็เป็นอย่างนี้เลยนะก็คืออยู่ชั้นแรก โรงอาหารไปพาไปดูโรงอาหาร ชื่อเป็นประตูสองชั้น ก็คือก็ โรงอาหารก็คือจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือจะมีตู้กดตั๋วอย่างเงี้ย พาไปตู้กดตั๋ว ก็คือจะมีแบบตู้เป็นตู้กดตั๋วเงี้ยก็คือกดเป็นคูปองใช่ไหมแล้วเราก็ เอาไปแลกกับตรงนู้น อืมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ที่เห็นข้างหลังก็เป็นสหกรณ์นะ สหกรณ์ขายขนมก็คืออยู่ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีตู้ขายน้ำ ตู้ขายน้ำเหมือนกัน ตู้ขายน้ำเยอะมากในโรงเรียน มีเป็นสิบตู้เลยมั้ง ฟึดฟัดเลยนะ น้ำมูกไหลอะ ไปเดี๋ยวต่อไป พาไปดูห้องสมุด แต่ว่าพูดไม่ได้นะน่าจะพูดไม่ได้เลย เดี๋ยว ให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่าเป็นยังไง ก็คือ เดี๋ยวอธิบายเลยแล้วกันก็คือห้องสมุดเนี่ยก็คือ จะมีเครื่องตรวจด้วยนะเหมือนเครื่องตรวจแบบซื้อของที่ห้างอะไรเงี้ยอยู่ข้างหน้าห้องสมุด แล้วก็จะมีส่วนที่แบบเป็นใช้คอมพิวเตอร์ได้อะไรเงี้ย ข้างในก็จะเป็นแบบ ชั้นหนังสือเต็มหมดเลย ห้องสมุดที่นี่ให้ความสำคัญกับห้องสมุดมากจริงๆ สวยเลย มีแอร์มี ฮีเตอร์ตลอด ก็คือช่วงใกล้สอบก็คือเต็มตลอดอะห้องสมุด เป็นที่ที่ฮิตมาก นี่ห้องสมุด เดี๋ยวน่าจะทำอะไรต่อ เดี๋ยวพาเดินดูข้างๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็น บอกนะว่า ปิดกี่โมงอะไรเงี้ย เห็นไหมห้องสมุดก็จะมีแบบที่กั้น ดีๆเลย ไม่รบกวนเขาดีกว่า เพราะว่ามีคนอ่านสื่อเยอะๆนะ แล้วก็ที่บอกตอนแรกนะที่จอดจักรยาน ตรงเนี้ยเห็นปะ จักรยานเยอะจริงเห็นไหม จักรยานเยอะมาก ต่อไปเดี๋ยวพาไปเดินดูในตึกหลักดีกว่า มันจะมีห้องทดลองฟิสิกส์อยู่นะเดี๋ยวพาไปดูห้องทดลองฟิสิกส์ดีกว่า น่าถ่ายได้แค่ข้างนอกนะ เพราะว่าแบบมันก็แบบเป็น private เขานะ ไปเข้าไปดูข้างในกัน เดินเข้ามาข้างในก็ เหมือนกับทุกโรงเรียนนะก็คือ ข้างหน้าเลยก็คือจะมีถ้วยรางวัลใช่ไหม ถ้วยรางวัลต่างๆเต็มไปหมดเลย ก็คืออยู่หน้าประตูทางเข้าหลักเลยนะของตึกเรียนเนี่ย ประตูก็คือมีสองอันเลยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมีสองอัน ที่นี่ก็มีสามชั้นนะ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอะไรเงี้ย แต่ว่าห้องทดลองวิทยาศาสตร์น่าอยู่ชั้นสองอย่าพาขึ้นไปดูชั้นสอง แล้วก็ ตรงข้างหน้านู้นเดินไปก็จะเป็นอ่าธุรการแล้วกัน น่าเรียกว่าธุรการนะที่แบบว่า จัดการเรื่องแบบเด็กนักเรียนอะไรเงี้ย นี่ก็ใกล้คริสต์มาสใช่ไหมก็จะมีแบบว่า เออ เป็นต้นคริสต์มาสประดับนะก็คือทางโรงเรียนเขาจะจัดการหมดเลย อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นสองกัน ทุกตึกที่นี้ก็คือมีลิฟต์หมดเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าอยู่ชั้นสองนะ น่าอยู่ชั้นสองคิดว่า ฝั่ง ขึ้นมาแล้วก็ฝั่งริมนู้นก็เป็น พวกห้องประชุมของครูใหญ่อะไรเงี้ย อืม ใช่หรือเปล่านะ ดูวิวข้างนอก ก็คือแบบเหมือนอนิเมะญี่ปุ่นเลยนะ อ๋อจริงด้วยนี่ไง ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ เป็นห้องแบบห้องเคมีอะไรเงี้ย ข้างในนี่นะเห็นไหม ก็คือแบบดีๆเลยแหละ เดี๋ยวพาเดิน ออกตรงนู้นแล้วก็ไปข้างหน้าดีกว่า แล้วก็เดินผ่านทางเชื่อมข้างหลังนะ ก็คือที่ให้ดูตอนแรก นี่ ที่เป็นตึกที่เป็นห้องสมุดตอนแรกนะ มันก็จะมีห้องห้องหนึ่งมันเรียกว่าห้องแบบแนะแนวเงี้ย สำหรับตอนเรียนจบว่าจะไปมหาลัยหรือจะทำงาน ก็จะอยู่ตรงนี้เลยเป็นห้องแนะแนวนะ ก็จะมีแบบข้อสอบเก่ามหาลัยต่างๆก็คือจะอยู่ในนี้หมดเลย ก็คือเอามาใช้อ่านนะใครจะเอาก็คือถ่ายรูปอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปอ่านได้ตรงนี้ก็จะมีล็อบ ไม่ใช่อ่านสื่อเหมือนกันนะ ไม่ใช่เรียนนี้ ไป เดี๋ยวพาเดินลงไปข้างล่างนะ เห็นไหมทุกที่คือสะอาดแล้วมันดูดีมากเลยนะ ตอนนี้ก็คือวนกลับมาอยู่หน้าห้องสมุดแล้ว มันเชื่อมกันหมดเลยนะที่บอกตอนแรกอ่ะ อืม โดยรวมคร่าวๆโรงเรียนก็ประมาณนี้นะ แต่จริงๆก็คือแบบมันมีแบบ จริงๆก็คือมันมีสามชั้นใช่ไหมแล้วมันก็มีห้องเรียนเยอะอยู่นะ แต่แบบว่าเราไม่สามารถแบบว่าเข้าไปถ่ายได้ บางที่เขาก็ยังเรียนอยู่เงี้ย แต่ยังไปถ่ายไม่ได้นะ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ญี่ปุ่นเลยนะ ถ้าเป็นที่ไทยก็อาจจะเป็นแบบเสาธงใช่ไหม ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นก็คือแบบ นี่เลย บนตึกต้องมีตึกที่แบบเป็นมีนาฬิกาอยู่ข้างบนเนี้ย แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นแท่งๆอ่ะเห็นไหมไอ้ที่มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย เคยเห็นไหมที่แบบตามเมญี่ปุ่นอ่ะมันก็จะมีบอกใช่ไหมว่าแบบว่า ไปแข่งที่ไหนมาแล้วได้รางวัลอะไรมาเงี้ยเออมันก็ประมาณนั้นเลย ก็คือโรงเรียนญี่ปุ่นก็คือต้องมีอะไรประมาณนี้นะ นั่นแหละ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงคริสต์มาสนะก็คือ ทางโรงเรียนก็คือจะมีจัดแบบเนี่ย illumination แบบว่า ตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟเป็นต้นคริสต์มาส แบบอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่อยๆนะแบบฮาโลวีนก็คือจะมีของฮาโลวีนอะไรเงี้ยปีใหม่ก็จะเป็น Happy New Year คริสต์มาสก็จะเป็นพวกคริสต์มาสอย่างนี้นะ ในโรงเรียนก็คือจะมีแต่งเนี้ยตลอดเลยก็คือทั้งในตึกแล้วก็ข้างนอกตึกนี้ด้วยนะแบบเป็นของธุรการอะของฝ่ายดูแลนักเรียนที่เขาทำกันก็คือเขาดูแลนักเรียนดีมากเลยนะอืม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปพาทัวร์โรงเรียนเป็นไงโรงเรียนที่ญี่ปุ่นเหมือนที่ไทยไหม ถ้าจากที่โรงเรียนที่นี่เคยเรียนที่ไทยนะก็คือ ที่นี่สะอาดกว่าเยอะแต่ว่ามันก็มีข้อแตกต่างอยู่นะที่โรงเรียนที่ไทยกับที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยยาวไม่ใช่ยาวไม่อาจจะยาวหน่อยน่าจะยาวเลยแหละ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับแล้วคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรจะรีวิวอะไรหรือว่า จะเล่าเรื่องอะไรอีกไว้ติดตามกันนะครับแล้วเจอกันขอบคุณที่ติดตามครับ